วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะพาไปชมหลานๆขายต้นไม้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีพี่ๆทั้งเก้าคนเลยนะคะ เริ่มต้นแรกให้เลยนะ หนูเริ่มต้นแรกต้นนี้ให้เลยนะคะ ยางอินเดียนะคะ ใครรับนะคะ พิมพ์หนึ่งนะคะ พิมพ์หนึ่ง slash สองร้อยให้หน่อยนะคะ ตัวนี้กระถางอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วนะ กระถางประมาณแปดนิ้วนะคะ โอเค ถ้ารับนะคะ พิมพ์หนึ่ง slash สองร้อยให้หนูนะคะ ตัวนี้เป็นยางอินเดียด่างชมพูนะคะ อันนี้ค่ะ ยางอินเดียด่างชมพูตัวนี้หนูมีอยู่สามต้นนะ มีอยู่สามต้น ต้นที่สองนะ อ่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่สองใครรับนะคะ สอง slash สองร้อยบาทเท่ากันเลยค่ะ โอเค อ่ะ ต้นที่สาม ตัวนี้เป็นด่างชมพูเหมือนกันนะคะ ด่างชมพูแบบนี้เลย อ่ะ ต้นนี้นะคะ เอ่อ ต้นนี้ค่าส่งเท่าไหร่ ค่าส่งตอนนี้หนูขอส่งเป็น เอส ซี จี เหมือนเดิมนะคะ เอส ซี จี เหมือนเดิม ค่าส่งนะคะ ขอเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับนะ ต้นนี้เป็นยางอินเดียด่างชมพูนะคะ ต้นที่สามใครรับพิมพ์สาม slash สองร้อยบาทให้เลยนะคะ อ่า พวกนี้นะ ถ้าเราจะเลี้ยง เลี้ยงในบ้านเพื่อความสวยงามได้นะคะ แต่ว่าเราต้องออกมาข้างนอก ปัจจัยของน้องก็คือแสง แสงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงในบ้านอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราจะออกมาข้างนอกนะคะ ให้ค่อยๆปรับแสง อย่าแบบว่าเอาออกมาเจอแดดโดยตรงเลยนะคะ แบบพอรู้ว่าโดนแดดได้ ก็มาโดนแดดเลย แบบนี้น้องก็ช็อกเหมือนกันนะ ก็เหมือนแบบว่าเราก็ค่อยๆ เหมือนเด็กน้อยค่ะ เราค่อยๆเปิดน้องให้รับแสงเรื่อยๆนะ มาค่ะ ต้นต่อไปเลยนะ ถ้าใครมีปัญหาใดๆนะคะ ที่หนูพอจะตอบคำถามได้นะ หนูจะตอบคำถามให้นะคะ ลองทักมาสอบถามหรือว่าทัก ทักมาถามได้เลยนะคะ มีปัญหาใดๆนะ อ่ะ ต้นต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นยางอินเดียด่างขาวนะคะ ตัวนี้เป็นด่างขาวลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลย ต้นนี้ได้เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะต้นนี้ได้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครรับนะคะ พิมพ์สี่ slash สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอเค ถ้าพื้นฐานของหนูเลยเนี่ย ก็คือเลี้ยง cactus เลี้ยง cactus ก็เคยปลูกผักออร์แกนิกหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเลี้ยงไม้ใบ เลี้ยงสารพัดอย่างเลยค่ะ เลี้ยงกุหลาบ เลี้ยงอะไรเลี้ยงหมดเลย
สี่ทับสองร้อยห้าสิบ
โอเคสี่ทับสองร้อยห้าสิบนะคะ รับต้นนี้นะ พี่แคปแล้วก็ทักแชทมาหาหนูด้วยนะ แคปนะคะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะโอเค
แถมแล้วกดหนึ่ง
กดหนึ่งให้หนูด้วยนะ ดันหนึ่งให้หนูด้วยนะคะ พี่ๆใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งให้หนูด้วยนะคะ ถ้าอยู่กับต้นไม้แล้วมันจะทำให้สมองปลอดโปร่งขึ้นค่ะ อ่ะ ต้นที่สองฟอร์มสวยๆ ฟอร์มสวยๆเหมือนกันเลย ลายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นตัวยางอินเดียด่างขาวนะคะ ถ้าใครรับนะคะ ใครรับนะ เออต้นนี้นะคะ พิมพ์ห้าทับสองร้อยห้าสิบบาทค่ะห้าทับสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับต้นนี้นะ อ่า เดี๋ยวหนูยืนให้ดู หนูยืนให้ดู
รับสองต้นค่ะด่างขาว
นี่นะคะ โอเค ต้นนี้นะห้าทับสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่พี่รับแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูด้วยนะ ดันหนึ่งให้หนูด้วยนะคะ ดันหนึ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครรอไม้หนูนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังอบอยู่บางส่วนนะคะ แล้วก็บางส่วนก็เอาออกมาแล้ว แต่ว่าพักฟื้นอยู่เนาะ โอเค วันนี้หนูมาปล่อยไม้ให้นะนะคะ พี่จ๋า อ่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นที่สามของยางอินเดียด่างขาวนะคะ อ่ะ ใครรับต้นนี้นะคะ อ่ะไซส์ให้หนูดูให้ให้ให้กระถางแปดนิ้วนะคะ แจ้งก่อนนะ กระถางแปดนิ้ว ต้นนี้ใครรับพิมพ์หก slash สองร้อยห้าสิบบาทให้หนูด้วยค่ะ พิมพ์หก slash สองร้อยห้าสิบบาทให้หนูด้วยนะคะ รับเองได้ค่ะ ใครเข้ามารับนะคะหนูอยู่ที่
พี่แจง
หนูอยู่แถวลาดกระบัง อ่อนนุชลาดกระบังนะ ลาดกระบังสิบหกนะคะ ถ้าหกทับสองร้อยหกสิบบาทนะคะ อ่ะ พี่จ๋าแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูด้วยนะ
หกทับสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ โอเค แคปแล้วกดหนึ่งให้หนูด้วยนะคะ ดันหนึ่งให้หนูด้วยนะ ตอนนี้ยางอินเดียด่างขาวหมดแล้วนะคะ ยางอินเดียด่างขาวหมดแล้วนะเดี๋ยวหนูขอวนกลับไปที่ด่างชมพู
หกทับ
อ่า แบบนี้นะคะ ไซส์นี้นะ ต้นนี้นะคะ ใครรับนะคะ พิมพ์หนึ่ง slash สองร้อยบาทนะคะ พิมพ์หนึ่ง slash สองร้อยบาทนะคะ ตัวด่างชมพูแบบนี้เลย ต้นที่สองนะคะ ใครรับนะคะ ด่างชมพูแบบนี้เลยนะคะ ไซส์เท่านี้นะ ไซส์เท่านี้นะคะ กระถางแปดนิ้วเท่ากันนะ พิมพ์สอง slash สองร้อยบาทมาเลยนะคะ นะคะ ต้นที่สามนะ ด่างชมพูนะคะ ต้นนี้นะ สามทับสองร้อยมานะคะ สามทับสองร้อยมานะ ก็แก้วหน้ามาต้นนี้นะ
ค่ะ
ต้นนี้ ไม้เนื้อเยื่อเนี่ยแหละนี่นะคะถ้าใครรับนะเป็นแก้วหน้าม้านะคะฟอร์มแบบนี้เลยสองร้อยแปดสิบบาทนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะติดตามหนูไว้นะคะติดตามหนูไว้แล้วเดี๋ยวหนูมีไม้ด่างอีกหลายตัวนะอีกหลายตัวนะคะเดี๋ยวจะปล่อย รอก่อนนะตัวนี้เป็นแก้วหน้าม้านะคะต้นนี้นะคะเป็นต้นที่สองมีแค่สองต้นนะ ใครรับนะคะต้นนี้ต้นที่แปดนะคะใครรับสองร้อยแปดสิบบาทนะต้นที่แปดนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นมอนสเตอร่าไม้เพาะเมล็ดนะถ้าใครรับนะคะเอาไปนะ ต้นนี้นะคะเอาไป หกสิบบาทพอถ้าใครรับนะคะพิมพ์ค่ะ เก้าทับหกสิบบาทนะคะเก้าทับหกสิบบาทนะถ้าใครรับนะเป็นมอนสเตอร่าอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ ก็หนูขออธิบายให้คนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะต้นนี้เนี่ยเป็นยางอินเดียแต่ก่อนเนี่ยลูกค้าจะมาถามหายางอินเดียดำนะคะซึ่งยางอินเดียดำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหนูเคยถามตามสวนไล่ถามตามสวนมาเนี่ยยางอินเดียดำไม่มีนะคะจริงๆแล้วมันเป็นยางอินเดียแดงแต่ เวลาเรามองเนี่ยคนมองเนี่ยใบเขาดำจนคนจะเรียกว่ายางอินเดียดำตัวนี้ไม้เพาะเนื้อเยื่อ
สองร้อย
อ่ะต้นนี้นะคะถ้าใครรับนะยางอินเดียต้นนี้หนู ให้รหัสที่เก้านะคะใครรับเก้านะพิมพ์เก้า slash สองร้อยมานะคะ
สิบแล้วค่ะ
หน่อยครับ
อี พี หรอ อ๋อ อี พี ตอนนี้หนูกำลัง อี พี เหลืองหรือ อี พี ขาวจริงๆหนูก็มีสองตัวแหละแต่ว่าเป็นเบอร์สองนะคะ อี พี ขาวไม่มีเบอร์แล้วก็มี อี พี เหลืองเบอร์สองนะคะแล้วก็ ตัวเบอร์หนึ่งเนี่ยหนูยังไม่ปล่อยนะคะหนูยังไม่ปล่อยนะแต่ว่า อี พี สองเนี่ยเอาออกจากถุงอบแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอาออกแล้วแต่ว่าหนูต้องพักฟื้นก่อนแต่ถ้าเกิดใครมาหาหนูเลยมารับไม้เองโดยตรงเนี่ยจะส่งให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม้ยังไม่พักฟื้นหนูขอยังไม่ส่งให้นะหนูยังไม่ปล่อยนะคะขอพักฟื้นก่อนนะไม้แข็งแรงพร้อมอยู่ในกล่องแล้วอ่ะหนูถึงส่งให้นะคะไซส์นี้เลยค่ะ ขอคนมารับเองได้ไหมอ่ะ น่าจะแพ็คยากเป็นกระสวยอวกาศอีกแน่เลยใครรับต้นนี้นะคะใครรับต้นนี้นะขอแบบว่าขอคนอยู่ใกล้ๆก่อนแล้วกัน ต้นนี้นะถ้าใครรับนะคะหนูให้เท่าไหร่ต้นนี้เท่าไหร่สามร้อยบาทละกันค่ะ ต้นนี้ก็คือเนาะแข็งแรงแล้วแหละแต่ว่าก็ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ สามร้อยบาทนะคะถ้าใครรับนะต้นนี้นะคะไฟใบสักต้นนี้นะ
ใหญ่ต้นนี้ได้
ต้นนี้นะคะหนูให้รหัสสิบนะคะราคาเท่าไหร่คะนะ
สิบสองร้อยจ้ะ
สิบทับสองร้อยนะคะถ้าใครรับนะสิบทับสองร้อยนะคะถ้าใครรับไม้มารับไม้เองนะคะ หนูอยู่ลาดกระบังสิบหกนะคะถ้าเกิดจะมารับเองหรือว่าเอฟไม้อยากมาดูไม้อะไรเนี่ยทักมาหาหนูก่อนนะเดี๋ยวหนูจะได้เคลียร์ที่จอดรถให้นะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ไฟใบสักต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะ ถ้าใครรับนะคะ ฟอร์มอย่างนี้นะคะ สิบเอ็ดทับสองร้อยมาค่ะ สิบเอ็ดทับสองร้อยนะ โอเค กำหนึ่งเขาบอกขอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ช่วงเย็นๆได้ไหมคะ พรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะ มีใครอยากรับอะไรไหม มีใครอยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะเดินดูให้นะคะ ถ้ามีจะจะจีบของแม่มาขายให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครถามถึงไม้ของหนูเนี่ย หนูต้องวิ่งไป ลาดกระบังสิบหกก่อนนะ โอเคนะคะ อ่ะ ยางอินเดียนะคะ ใครรับนะ เอางี้ดีกว่า ไซส์ส่วนใหญ่มันเท่าเท่ากัน ยางอินเดียหนูมีอยู่หกต้น
ต้น
ถ้าใครรับนะคะ พิมพ์ เอ่อ สองร้อยแล้วก็ slash จำนวนมานะคะ สองร้อย slash จำนวนมานะ เป็นยางอินเดียแดงนะคะ ตัวเนี้ย ที่ปกติเขาเรียกว่าดำกันเนี่ยแหละ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อนะ อ่า แล้วก็มีใครรู้จักว่านนางคุ้มไหมคะ ว่านนางคุ้มเป็นไม้มงคล ที่แบบว่าเก่าแก่มากๆเลยนะ คล้ายๆกับพวกเสน่ห์จันทร์ขาวหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเลี้ยงแล้วใบสวยงามมีดอกเงี้ย เขาก็เชื่อว่ามีความโชคดี ต้นนี้นะ หนูปล่อยให้ของน้าเหมือนกัน ว่านนางคุ้มนะคะ ถ้าใครรับ
กันสองร้อย
พิมพ์ยี่สิบนะคะ พิมพ์ยี่สิบ slash สองร้อยมานะคะ
ต้นไหนแม่แม่ขายต้นไหน
หนูมีอยู่ ต้นที่หนึ่งนะคะ
สองต้น
ยี่สิบ slash สองร้อย ต้นที่สอง ยี่สิบเอ็ด slash สองร้อย
ห้าหมื่นนะแม่อ่อน
ห้าหมื่นหนึ่งไก่
มานะคะ ยางอินเดียชมพูมีไหมคะ
ไหน
ยางอินเดียชมพูมีค่ะ อ่ะ ถ้าใครรับนะ อันนี้พิมพ์
นี่เป็นราคาพิเศษนะที่จริงมันแพงนะ
ไหนตัว
อ่ะพิมพ์
สองร้อย
อะไรอยู่ไหน แม่ไม่เห็น
หนึ่งทับสองร้อยนะคะ ลายแบบนี้ หนึ่งทับสองร้อยนะ หนูวนให้นะ ยางอินเดียชมพูนะ มีอยู่สามต้นนะคะ
แม่จะถ่ายหน้ากล้อง
หนึ่งทับสองร้อยไซส์นี้นะ
จะพูดสิ
อ่ะ ต้นที่สองนะคะ ไซส์นี้นะ สองทับสองร้อยมานะคะ สองทับสองร้อยมานะ อ่ะ ต้นที่สามนะคะ ไซส์นี้นะคะ
ไม่
สามทับสองร้อยมานะ ไปเลี้ยงกับ อีเหนาเป็นบอนกุเป็นอยู่ในกลุ่มบอนนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆ
ค่าส่งค่าส่ง
ค่าส่งนะ ค่าส่งหนูขอยึดพื้นฐานที่ ไซส์ไม้ไซส์เท่านี้นะ หนูขอยึดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอาเรื่องราคาไม้ก่อน เดี๋ยวค่าส่งเราไปคุยกันในในนั้นในแชทนะคะ หรือใครมารับเองก็เดี๋ยวว่ากันมา ว่ากันไปอีกทีนึงนะ หนูคิดตามความเป็นจริงนะคะ หนูส่งอะไรนะ เอส ซี จี นะคะ ส่ง เอส ซี จี นะ ขอส่งอันนี้เท่านั้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครรับนะคะ เป็นบอนอีเหนานะ ไปรื้อหัวเอาเองนะคะ พี่จ๋า ไปรื้อหัวเอาเองนะ
มีแตกมาเต็ม
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อีเหนานะ อีเหนาเขาจะเป็นใบขาวๆแบบเนี้ย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ภูบาซิลนะคะ หนูมี อ่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะใครรับนะต้นนี้นะใครรับนะสามสิบบาทมาค่ะนะ อ่ะพิมพ์สามสิบมาเลยนะคะพิมพ์สามสิบมาเลยนะ หนูบิวสามต้นค่ะ สองทับสามสิบมาค่ะสองทับสามสิบมานะ สามทับสามสิบมานะคะ อ่ะ หนูก็ไม่รู้ราคาตอนนี้เห็นแต่หนูเห็นเขาขายอยู่สามร้อยอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
หนูขายราคาตามนี้ไปละกันเนาะ ต้นนี้นะคะถ้าใครรับนะนะสามสิบห้าสามสิบห้าบาท
เดี๋ยว
แม่หลงอาปากว่า ให้สามต้นพอ นะ เดี๋ยวหนูโดนแม่ด่าสามต้นพอนะคะ สามต้นนะ หนูขอแบบนี้นะคะ
สามร้อย
หนึ่งทับสามสิบห้าบาทคนที่หนึ่งขอคนที่พิมพ์ที่ถูกต้องนะคะหนึ่งทับสามสิบห้าบาทพิมพ์มาแล้วก็แคปมานะคะและกดหนึ่งมานะ
เด็ดอยู่นั้น เงินหนึ่ง
ดันหนึ่งมาด้วยนะคะคุณจิรวัฒน์นะคะคุณจิรวัฒน์แคปนะคะดันหนึ่งให้หนูนะ อ่ะมาค่ะต้นที่สองต้นนี้นะคะต้นที่สอง slash สามสิบห้าบาทมาค่ะ สอง slash สามสิบห้าบาทมานะคะคนที่กดหนึ่งมาขอคนที่หนูเรียกชื่อก่อนนะพี่จ๋าเดี๋ยวงงนะ
คุณจาจา สองทับสามสิบห้าบาท
อ่ะ
เอาจ้าจ๋าบอก
จ้าจ๋า หนูเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ
จ้าจ๋าสองทับสามสิบห้าบาทมาแล้ว
อ่ะกดหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งครับ
ต้นที่สามค่ะ สามทับสามสิบห้าบาทมาค่ะคุณธัญญานะคะ
คุณย่า
คุณธัญญาได้นะต้นนี้นะหนูให้แค่สามต้นก่อนนะหนูให้แค่สามต้นก่อนนะหนูไปเคลียร์ราคากับแม่ก่อนนะคะ
มีคุณธัญญารับ
อ่าคุณธัญญารับนะคะแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูนะ
หนึ่งนะ
อ่าแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูนะคะ
หนึ่งทับสามสิบ ธัญญา
สองทับสามสิบมาค่ะสองทับสามสิบมานะ อ่าคุณสุวิทย์แคปแล้วกดหนึ่งให้หนูค่ะแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูนะ ต้นสุดท้ายนะหนูปล่อยแค่นี้นะนะแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูนะคะคุณนะคะคุณยูนี้ได้นะค่ะสามทับสองร้อยมานะ
แล้วนั่ง
ค่ะ แปดทับสองร้อยแปดสิบมานะคะ
สิบ
แปดทับสองร้อยแปดสิบแคปแล้วกดหนึ่งให้หนูหน่อยนะคะ
ชีวิตอ่ะ
คุณสุวิทย์ได้รับนะคะคุณสุวิทย์ได้รับนะ ส่งวันพุธแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าส่งใช้ใช้ขนส่งนะหนูส่งวันพุธนะคะ อ่ะโอเค <coughs> เหลืออีกต้นนึงมีใครรับไหม มีใครรับไหมคะ เจ็ดทับสองร้อยแปดสิบนะยางอินเดียด่างชมพูนะคะสองทับสองร้อยบาทมานะใครอยากได้ต้นใหญ่นะทักมาหานะคะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้แต่ มารับเองได้ไหมอ่ะอยากได้ภูงาช้างใช่ไหมภูงาช้างหนูมีเยอะมาก เอาแม่แม่ เดี๋ยวหนูคุยเคลียร์ราคากับแม่ก่อนสปอร์ตมีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอ เดี๋ยวไปไลฟ์ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูตอบคำถามตรงนี้แล้วขอปิดไลฟ์ก่อนเนาะ อ่ะ โอเค หมดคำถามแล้วเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บาย